ไม่นะครับ
ปีนหรือเปล่า
มีต้องใส่เข้าไปนิดนึง
ไม่ปีนหรอก อ้าว
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับ อยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ เดี๋ยวมาดู ช่างใหญ่ใส่ซีนกระบอกครับ
ไม่ใช่ช่างใหญ่ช่างใหญ่อยู่ไอ้ ลำลูกกา
<laughs> เอาเช็ดดีๆลูกมือ
เออ อันนี้ดูทางนี้ดูทางนี้อ่ะใส่นี่
มีกี่จาน มา การใส่แหวนครับ
อันนี้สีลูกสูบ
ลูกสูบครับ
ครับ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่มันจะไม่เข้าเห็นไหมมันจะแข็ง เนี่ยจะแข็ง
ใช่ อ๋อ
แล้วตัวนี้มา
ต้องเอาเชือกรูดใช่ไหม
ไม่ใช่เชือกครับ
อ๋อนี่แหละ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้เหมือนกันไอตัวรัดกล่อง
อ่า
ครับนี่นะครับ ครับ รูดเลย
อืมเออ
ต้องเรียนเทคนิคมาถ้าไม่เรียนเทคนิคมาทำไม่ได้เพราะใครเรียนเทคโนมาทำไม่ได้
อืม
มันก็ใส่ประกอบเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวประคองสีลูกสูบอยู่2ตัวนะ
อืม
ครับ แล้วก็ใส่ เข้าไป กดมันลง จะไม่ขึ้นกดมันลง จะมีปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยกดลงมา ครับ
เอาลงละ
กดลงก็ใส่ครับ โอเค อันนี้ไฟเบอร์ประคองนะครับเพื่อไม่ให้แกนมัน
ไฟเบอร์
แกว่งนะครับตัวนี้นะครับอันนี้สีลูกสูบก็จบนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่เราดึงใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย
จบละ
มันจะค่อนข้างที่จะบวมขึ้นมาเห็นไหม เราก็เอาค้อนเนี่ย ครับ
ไล่
ไล่นิดหนึ่งเดี๋ยวเวลาตอนใส่เข้าไปตรงนั้นจะง่ายครับ เนี่ยครับที่มันเนี่ยเห็นไหมตัวมันจะโค้งขึ้นมาเห็นไหม
อืม
เนี่ยตีมันก็จะลงครับนะ นี่ครับ เดี๋ยวตอนใส่แล้วก็จะระบีรูปนิดหนึ่งมันก็จะเข้าง่ายแล้ว นี่ละสูบเสร็จทีนี้ก็ เป็นซีลปากนะครับ
เสียนปาก
ซีลปากคือตัวนี้แหละที่มันจะรั่วหรือไม่รั่วอยู่ที่ตัวนี้นะครับซีลลูกสูบที่ถ้ามันรั่วเนี่ยหมายความว่าลูกสูบมันจะ ไหล ไปลูกสูบกระบอกมันจะตกเอง
อืม
ปึ๊บเนี่ยคือ
กระบอกจะ ยกไม่ค้างมันจะไหล
ใช่ใช่เนี่ยคือตัวเนี้ย ที่มันเป็นกันลูกสูบคือตัวนี้
อืม
ตัวนี้ปากนี่คือกันที่มันรั่วออก
น้ำมัน
ใช่นะครับถ้ามันรั่วคือตัวนี้รั่วแต่ถ้ามันตกก็คือตัวนี้รั่ว
อ๋อโอเคโอเค
น้ำมันมันจะไหลไปได้นะครับ ตัวนี้ก็นี่ครับนี่ซีลปากแล้วก็จะเรียกว่ายูซีล ยูซีลตัวนี้ เข้าตัวนี้ใส่ไปก่อน นะครับ ตัวนี้
ปิดเข้า
ครับลองหลังนี่ เดี๋ยวมันจะ
โอ
เป็นล็อก้
มีเทคนิคนั่นแหละ
ต้องเรียนเทคนิคมา ตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องดูให้ดีนะว่ามันกันน้ำมันด้านไหนนะครับถ้ามันอยู่ด้านนี้มันถ้าปากซีลเนี่ยมันจะกันด้านนี้ออกไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ่า ต้องหันเข้า อ่า ใช่
การออกไปอย่างนี้ถ้าใส่ผิดมันก็
กันออก
ใช่ ตอนนี้ก็นวดให้มันน่วมก่อน
อืม
เดี๋ยวมันจะเข้าง่าย
อืม
นวดก่อน ครับ ใส่เข้าไปนะครับกดลงไปเลยเดี๋ยวมันเข้ามาเลยปั๊บนี่เรียบร้อย
อืม จบ
นะครับจบ นี่ก็ตี อันนี้เขาเรียกว่าซีลกันฝุ่น
กันฝุ่น
ตัวนี้ครับอยู่ที่แกนเวลามันแกนเราลุดเข้าลุดออกฝุ่นมันจะมาเกาะแล้วมันจะเข้าข้างใน
ข้างนอก โลดฝุ่นนะ
เนี่ยแล้วก็
อืม
เพิ่ม ตี โอ้ย
นี่ซ้อมซ้อม
ว่า
แกนแมคโครก็แบบเดียวกัน
เหมือนกันครับ แต่ว่าโคมันจะมีลูกสูบเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
มันจะมีไฟเบอร์เนี่ย
สองชั้น
สองด้าน มันลูกสูบมันจะยาวไปอีกนิดนึง
ครับ ยาวกว่านี้เหรอ
ใช่ วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะทุกอย่าง ตัวนี้มันจะมีแหวนล็อกอ๋อตัวนี้ แหวนล็อก
อืม กันฝุ่น
เราก็ต้องดูนะครับว่าตัวไหนอยู่ด้านบนด้านล่างนะครับสังเกตดูมันมีสีมันอยู่ด้านบน ใส่ลงไปก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยครับมันก็จะเข้าร่องมันพอดี
อืม
ปึ๊บ
จบ
เรียบร้อยนี่เราก็ใส่โอลิง นะครับ ตัวลิงตัวนี้มันจะมีเล็กกับใหญ่เห็นไหมเล็กกับใหญ่ตัวเล็กจะอยู่ด้านนอก รูดไอตัวประคองซีล
อ๋อ
ประคองลิงลงไฟเบอร์ตัวนี้รูดลงแล้วก็ใส่ ปึ๊บ ตัวนี้มันก็จะกันน้ำมันไหลออกตามเกลียวเนี่ย ตัวใหญ่จะอยู่นี้นี่อยู่นี้นะครับ ใส่ลงไปเลยปึ๊บ
อืม
เรียบร้อย
จบประกอบ
จบเรียบร้อย กลับบ้านได้อุ้ยยังไม่ได้เลยว่ะ
อย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวคนรถเดือดร้อน <laughs> ย้ายโรงงานอีก
นี่ก็ใส่ลงไป
มาดูวิธีประกอบครับ ต้องยัด เขาเรียกอะไรนะปากเข้าก่อนใช่ไหม
ครับ
ปากกระบอกครับ
โอเค
โอ้โหฟิตเลยเนี่ย
เปี้ย
ตอนนี้ยัดลูกสูบครับ
<laughs>
อืม
โอเคอันนี้ต้องดูน็อตนะครับว่าด้านไหนมันอยู่ด้านนอกด้านไหนด้านในมันก็จะสีขาวอย่างนี้เพราะมันสัมผัสกับตัวนี้
ครับครับอืม
เวลาออกมันทำไมขันยากจังวะเอ๊ะเอามือขันมันเข้าแล้ว
ครับ เกียร์สุดท้ายอะออกอะ เกียร์สุดท้ายอะ
เดี๋ยว
โหนเลยเหรอ เอาขัน เอาไม่ใช่ไก่ <laughs> ไม่ใช่ไก่ขันไม่ได้ เออนี่เนาะ
เอาแค่ตึงๆก็
เข้ารูไปเยอะพอดีเลย
อ๋อ
โอ้พอแล้ว ไม่หนีไปไหนหรอก โอ้คอม้านี่อย่างดีเลยเนาะ
ดีไหม
ของแผนใช้เนี่ยกดอย่างนี้สองทีอ่ะ
เป็นไง
หักตรงคอแล้วน่ะ ต้องทาวาสลีนด้วยนะ
ใช่ทุกอย่างต้องรอลื่น
โอ้โห
เด็กมันยังไม่เคย ตัวผ้าเช็ดๆหน่อย
เดี๋ยวมาได้มาซอยยกกระบอกนั่นเนี่ย
อย่าให้ถึงมือ
ทำความสะอาดครับเดี๋ยวยกใส่เลยครับ ดันดันดัน
ดันแล้วดูนะเอานะ
หน้าแดงแรงไม่ออก
เอา
อีกหน่อยพี่อีกหน่อย
หน่อยอีกนะ
อีกหน่อยครับ
เอา
หมุนเกลียวหมุนเกลียว มันง่ายจัง
โอ้โห ง่ายจัดเลยง่ายจัดเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เอาตัวนี้เข้าก่อน เนี่ย
ยัดเข้าไป ฟังเสียงลูกสูบครับน้ำมันพุ่งปูดๆเลยครับ
เดี๋ยว เอาแป๊บนึง เอามาทางนี้อยู่ตรงนี้ ตรงหน้านู้น เอาพี่ยกกันหน่อย เดี๋ยวผมสอด เอา โอเคอ่ะถือเข้ามา นี่อยู่ข้างในพี่ยก เล็งให้ตรงกันค่อยใส่มาเกิน
ตอนนี้ต้องยัดแผ่นซิมก่อนครับ
เกิน ไม่พี่ต้องเล็งก่อนแล้วค่อยเอานะใส่ เอาลองดูดิตรงนี้
ตรงแล้ว
เอาตรงซ้าย
อ้าวสลาก
แน่นอนป่ะเนี่ย
โอ้ง่ายจัง บัว
หันนี่มาให้ตรงเลยข้อทีเดียวเลย
อ้าวนี่ตรงแล้วค้อนเนี่ย
นี่ค้อนตีนึง
ค้อนเนี่ย โอ้เข้าเรียบร้อยครับ จบ ขันปากกระบอกเข้าก็จบครับเติมน้ำมัน ขันสาย
ยัง
ยังอะไรช่างเก็บเครื่องมือเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปนี้ อ้าวขันครับโอ้คอม้านี่เฉพาะเลยนะเนี่ย มันโค้งเข้าเลยนะ จบเรียบร้อยครับสองกระบอกครับในประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
เข้าหน่อยวะ
ถ้าไปรับจ้างเนี่ยกระบอกละ1,500นะครับเนี่ย ขั้นต่ำ
2,500
2,500เลยเหรอ โอ้โห
2,500
1,500ไป ไปแล้ว
<laughs> โอ้ สองกระบอกก็5,000สบายแล้วเปิดบริษัทอะ หาลูกมือสองคน
แต่นี่จ้างมาเนี่ยพี่จะหนัก
โดน
ไม่ครับ
ปีนหรือเปล่า
มีต้องเข้าไปนิด
ไม่ปีนหรอก อ้าว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเป็นความรู้นิดนึงครับวิธีใส่ ซีนกระบอกครับ ลูกสูบ รถตักรุ่นไหนนะ
R12 ครับ
L12
WA 100
WA 120
WA 120
อะไรนะ
WA 120
WA 120ยี่ห้อ
โคมัตสุ
โคมัตสุครับ
ยี่ห้อมิตซู
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม